โปรแกรมการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกประจำฤดูกาล 2024-2025 เป็นการแข่งขันแมตช์ที่ 9 ของฤดูกาล ระหว่างวันเสาร์ที่ 17 และวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม 2567 เวลา 16:30 น.สุราษฎร์ธานี จะพบกับบลูเวฟชลบุรี ที่สนามช้างตาปีอารีนาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ถ่ายทอดสดทาง YouTube ช่องฟุตซอล Thailand Facebook Page FutsalThailand แอปพลิเคชัน T-Sport 7 และฟรีทีวีช่อง T-Sport 7 เวลา 18 นาฬิกาเกษมบัณฑิต FC จะพบกับธรรมศาสตร์สแตลเลียน ที่สนามยิมเนเซียมชั้น 12 มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต วิทยาเขตร่มเกล้า ถ่ายทอดสดทาง YouTube ช่องฟุตซอล Thailand Facebook Page FutsalThailand และแอปพลิเคชัน T-Sport 7 เวลา 19:30 น.ฟุตซอลไทยอาร์มี่จะพบกับราชนาวี ที่สนามอาคารสุรสิงหนาถกองพลทหารราบที่ 9 จังหวัดกาญจนบุรี ถ่ายทอดสดทาง YouTube ช่องฟุตซอล Thailand Facebook Page FutsalThailand และแอปพลิเคชัน T-Sport 7 และเวลา 21 นาฬิกา JT Truck นครราชสีมา จะพบกับราชภัฏเพชรบุรี ที่สนามฟุตซอลวงชวลิตกุลอินดอร์สเตเดียมจังหวัดนครราชสีมา ถ่ายทอดสดทาง YouTube ช่องฟุตซอล Thailand Facebook Page FutsalThailand และแอปพลิเคชัน T-Sport 7 โปรแกรมการแข่งขันของวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม 2567 เวลา 16:30 น. Black Pearl United จะพบกับห้องเย็นท่าข้ามแชมป์เก่า ที่สนามอาคารกีฬาในร่ม NT สำนักงานใหญ่ แจ้งวัฒนะ ถ่ายทอดสดทาง YouTube ช่องฟุตซอล Thailand Facebook Page FutsalThailand แอปพลิเคชัน T-Sport 7 และฟรีทีวีช่อง T-Sport 7 เวลา 18 นาฬิกานนทบุรีฟุตซอลคลับ จะพบกับ YFA ศรีราชา ที่สนามลำโพสเตเดียมจังหวัดนนทบุรี ถ่ายทอดสดทาง YouTube ช่องฟุตซอล Thailand Facebook Page FutsalThailand และแอปพลิเคชัน T-Sport 7 และเวลา 19:30 น. Bangkok BTS FC จะพบกับการท่าเรือ ASM ที่สนามอาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามีนบุรี ถ่ายทอดสดทาง YouTube ช่องฟุตซอล Thailand Facebook Page FutsalThailand และแอปพลิเคชัน T-Sport 7 ลิงก์ชมถ่ายทอดสดออนไลน์มีแนบอยู่ที่คำอธิบายวิดีโอและคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเราในทุกช่องทาง ขอบคุณที่รับชมครับ